มันไม่ใช่มาจากไหนมาจากไอ้เหี้ยนู่นอ่ะ แม่งอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ กูอยากให้ปฏิวัติสักทีแม่งให้แม่งรู้เรื่องสักทีอ่ะจริงๆเอาให้แม่งสักทีทีให้แม่งกระเจิงกระจายไปสักทีที่ไอ้เหี้ย จริงๆนะเอาเลยทหารนะครับผมว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่หรอกครับไม่ต้องไปแฟร์ไม่ต้องไปแคร์ประเทศไหนหาว่าเราเอาปฏิวัติอะไรมาอะไรไม่ต้องไปสนใจแม่ง ประเทศเราแม่งสมบูรณ์อยู่แล้วอ่ะใครจะมา sanction หรือมาจากเหี้ยอะไรไม่ร่วมมือกับเราก็ไปอย่าไปร่วมกับแม่งเลยเป็นอะไรไปล่ะกูไม่สนใจ เด็กๆเล็กๆก็เหมือนกัน กูดูแล้วอ่ะ ไอสัตว์อ่านแต่คลิปนี่แหละให้พูดไปตามนั้น นั่นเหรอมึงจะมา เป็นพวกนักพูดอะไรพวกเนี้ยนะ เก่งกาจเหลือเกินอายุแม่งไม่ถึง20บางทีไอ้เหี้ยเอ้ยขนอุยแม่งยังไม่ขึ้นเลยพ่อมึงเก่งเหลือเกิน รู้มากไอสัตว์ เด็กๆอ่ะกูเห็นนะหลายคนเลยเยอะ แม่งหมาไม่แดกทั้งนั้นแหละกูดูแล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้ยุคนี้ก็คือว่าเด็กๆไม่เคารพผู้ใหญ่ก็ถ้าเป็นสมัยจอมพลสฤษดิ์นี่ก็คือ
มึงโดนไปแล้วไอ้เหี้ย
นะคะ
กูอยากให้ประยุทธ์แม่งเป็นอย่างนั้นมั่งสิไอ้เหี้ยเอาแม่งสักทีที่
เดี๋ยวนี้ เขาใจดีก็เลย
กฎหมายเรานี่ให้แข็งแรงแม่งสักทีที คุณก็มีกฎหมายอยู่แล้ว112นี่ก็เอาแม่งไปเลยเด็กเล็กหาอะไรมันเรามีกฎหมายออกมาแล้วอ่ะปล่อยไว้ทำไมอ่ะเมื่อเรากฎหมายออกมาก็ใช้แม่งจริงจังดิ ไม่ต้องไปสงสารแม่งหรอกไอเด็กพวกเหี้ยเนี่ย เอาแม่งไปเลยเอาขังคุกหรือแม่งไปเลยเอาแม่งติดคุกไปเลย ไม่ต้องไปสงสารมันหรอกครับเด็กเดี๋ยวนี้แม่งถ้ามันเป็นเด็กแล้วมันยังไม่คิดอย่างนี้หรอกไอ้นี่แม่งไม่ใช่เด็ก มันเด็กแต่แม่ง
เขาใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
ใช่ไง ไอ้ผู้ใหญ่เหี้ยนะก็เหมือนกันเอาเด็กไปเป็นเครื่องมือไอ้ส้นตีนตัวมึงแม่งเก่งเหลือเกินแต่ไม่เคยออกมา มึงออกมาสิไอ้สัตว์มึงคงเก่งอ่ะ
อืม
เอาแต่เด็กนะไอ้เหี้ยเด็กแม่งก็ไม่รู้เรื่องปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย